สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะ รถทรงสวยๆ ราคาก่อนเก็บงานนะคะทุกท่าน Honda Accord โฉมปลาวาฬ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอกสารครบภาษีต้องจดใหม่นะคะทุกท่าน สีเดิมบางมีเก็บงานบางชิ้นนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถโทรคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีงานเก็บอะไรบ้างนะคะ หรือว่าต้องการนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจก็สามารถโทรนัดเข้าไปได้เลยนะคะทุกท่าน ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามช่องทางใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถสวยสภาพดีนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกชมเลือกหาไว้ใช้งานกันนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะภายในเป็นเบาะหนังนะคะ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานค่ะ ห้องเครื่องนะคะ เดิมๆเลยนะคะ คันหน้าคันหลังตามรูปเลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ